ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
อยู่ใน YouTube ค่ะ เห็นแล้วก็ชอบ ค่ะ
ลูกค้ามา
ดูไม่นานนะคะ พอเห็นแล้วก็ตัดสินใจมาเลย
เหรอ ตัดสินใจจองเลย
ค่ะ
ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
สุโขทัยค่ะ
ที่สุโขทัยไม่มีร้านตัดผมเป็นไงครับ
โอ้เยอะแยะค่ะ
แล้วทำไมไม่เลือกตัดอ่ะ
ก็ไม่ถูกใจไงคะ
เคยใช้บริการแล้ว
เคยตัดเคยใช้แล้ว
เขาไม่ถูกใจก็เลยลองมาเปลี่ยนช่างดูบ้าง
ค่ะไม่ถูกใจค่ะ ค่ะ
ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออาลีค่ะ
แผ่นดินไหวเนี่ยกลัวตายไหม
มันก็ด้วยธรรมชาติคนเรามันก็กลัวตายค่ะ
วันที่28 มีนา
ค่ะ
68 เวลา 13:30 น.คุณลูกค้าอยู่ที่ไหน
อยู่ในบ้านค่ะ
แล้วบ้านอยู่ในตึกหรือว่าเป็นบ้านไม้
เป็นตึกค่ะ
กลัวไหม
ก็มีมั่งค่ะ
มีโยกมีสั่นมี
ค่ะมีค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเวียนหัวหรือว่า
เวียนหัวเวียนหัวเพราะปกติก็เวียนหัวอยู่แล้ว
อ๋อ
เวียนหัวคิด
พอเจอ
ว่าเป็นโรคบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ แต่พอมาฟัง
ค่ะก็
กระแสแล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ ก็เลยรีบเปิดทีวีดูก็อ๋อ
ครับแล้ววิ่งออกจากบ้านไหม
ก็ไม่วิ่งนะคะก็ไม่วิ่งเพราะว่ามีหลานชาย
จะแสดงว่ามั่นใจโครงสร้าง อ๋อเป็นห่วงหลาน
เป็นห่วงหลานหลานนอนหลับอยู่ค่ะ
ครับ แล้วไอ้ ผมที่ตัดไปวันเนี้ย คิดนานไหมกว่าจะตัดสินใจได้ตัดตรงนี้
ก็ดูเยอะอยู่นะคะ ค่ะ ดูหลายๆไม่ค่ะ
ดูได้หลายช่างหลายๆอาจารย์ใช่ไหม
ดูหลายๆทรงที่อาจารย์ตัดไปอะค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วทรงนี้เหมาะกับตัวเองไหม
เราก็ เรามาดูว่าเราเป็นผมหยักโศกเราจะตัดทรงไหนก็เลยดูเห็นคุณ
อืมครับ
พี่อยู่คนหนึ่งค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
เขามาตัดใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามาตัดอาจารย์ก็ น่าจะทรงนี้แหละ เหมาะกับเราแล้วใช่
เหมาะกับตัวเองแล้ว <laughs> แล้วถ้าตัดออกมาแล้วถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ว่าชื่อทรงอะไร
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อทรงอะไรที่เราตัดกันเนี่ย
ทวิกกี้ทุย
กลาง
ทุยกลาง
เก่งมากนี่ขนาดดูแป๊บเดียวยังจำชื่อทรงได้ไม่ธรรมดานะขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถูกหวยรางวัลใหญ่ๆแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะ
ขอให้หลาน จ้า
อีก1 ปี
ได้จะ3 เดือนเจอกันก็ได้
อ๋อคงไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าค่ะ
<laughs> ครับ ถ้าจะกลับมาเมื่อไรก็มาแล้วกันยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงาน